โอ,อ้เคยถือเธอทําบีทได้พี่น้องเลยมก็เคยถือจากเธอได้สบายดีพี่น้องสบายดีและกาสวัสดีทุกๆท่ทานที่กำลังฮามาเบิ้งหรือว่าฮามาสมกิปจากส่องผู้ไทยอาสพร มื่อกี้กามาพบเดียวเป็นตอนสีเศ้าๆพี่น้องเลยมายามเหวหนุ่มแต่ว่าเฮามาเสื้อผ้าเมื่อวานนี้พี่น้องเฮ้าน่ะมีได้ท่ายเธอพี่น้องเบิ้งตอนคำว่าน,นี้เฮาก็เลยสีท่ายเฮอทรงมายามเมื่อ้านี่แหละพี่น้องเลยจากสีมารหรือมีมานกลับไปติตตามมาเบิ้งรับส้มน้ำเดียวพี่น้องอากาศกับยามเ้านี่ก็นหนาวเลยพี่น้องเลย ลมตั้งแต่คืนนี่หลังจากที่ฮอนได้หลายมือล่ะสีหามือกแล้ว,มมลวนี่กลับมาหนาวอีกลยมันก็ลมตั้งแต่เสาตอนกับเวนนี่คือสีลมแห้งกว่านี้พี่นอ้อ,องเสื้อขาวเสื้อบอนไม้ยมือก่อนนั่นแหละพี่น้องไม้ตัวขาเสื้อมือก่อนก่นนั่นแหละเสื้อ ลำมังยัก่อกสูงนี้กับมันอึดบอนเซอร์อะไเพราะว่าสูนมันเขากับมันก้นเล,ลีล้ยวเลยเล้วหลายละ่ะหนูก็เลยมันก็ปบไปทางอื่นนะพี่น้อง หลังมำิดปกติฮะผีน้องเสียงนุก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 ได้ยินเสียงโอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วมันมีแม้นอันนั้นได้พี่น้องกันมันมีแม้นอันหนูพี่น้องจะเป็น โอ้ก็เคยถื่อเธอทำบี๊ดได้พี่น้องเลยมันเคยขือจากเธอได้โตเพื่อเห็นเปล่ Kìa Đắc nụ từ thử anh Nhung mà lời Điệp lối bên rồi Chọn โทเทมิทมันมันมันเหฮลกับฮาร์ดพร้อมเทาปดกินนี่มันหกัก topai, มื่ก่อนนะอ่ะทื่ในนี่หนุ่มเหมือน,น,นกันกินทื่ในนี่มันมันมันนี่นะฮูมันคนะือหนุ่มเบื้องนี้ย,ยั่งยุคในหน่วยหนึ่งเขาก็ได้ตัวเดียวนึงด้วยทางมันกาน่าเปลี่ยนนี่นะเชื่อชัน เออาเดี๋ยวตรงนี้ลุนล้นลุ้นลุ้นลุ้นต่อไปไปนี้พี่น้องยังหลายหลางอยู่เล้เ <c oughs> uh, ถิงเถิงมัน ทางมานะันเรามันควัด เป็นแปนอยู่ 本当に。 ตอนนี้ก็ห้ากระยามเรียบร้อยเลยพี่น้องเลยหมดเลยวันนี้ก็ห้าสิมาสรุปแต้มเบิ้งพี่น้องวันนี้ได้จากแต้มเหวี่ยงห่อไปเติบไปนี่ก็ได้อยู่ แต้มนึ่งพี่น้องเลยนี่แหละนึ่งเต้มจนพอน่อยังอยู่ได้ี่กัดกัดอยู่เธอทำอิดพี่น้องเลยเอากะมีท่านได้เคยถืออันนี้จากเธอได้ <c oughs> ตั้งแต่เสื้อเหี่ยวมานี่โซลากะถือแต่หนูเขแหละลแต่ว่ามือนนี้นี่ สชคดีพี่น้องเลยได้ตัวนี้ไปถือว่ามานๆพี่น้องเลยเมื่อก่อนกนระเช้อนี้กับตัวเนื้อเตอิบตอนนี้กามาหอดเทงเรียบร้อยพี่น้องเลยันนี้กาสีคอโตไป หาโง่ก่อนพี่นอ้องขอขอบเจอทุกทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปเ้าตั้งแต่ต้นจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป